เอาละไงเอาละไงเชียงรายบ้านผมนะฮะอุตส่าห์ว่าเงียบเหงาไปตั้งหลายเดือนนะปลอดภัยมานะครับเสร็จแล้วมันหลุดไปที่เชียงใหม่ได้ยังไงนะครับผ่านเชียงรายนี่แหละนะฮะและอย่างล่าสุดวันนี้อีกนะข่าวคือของเพื่อนใช่ไหมเนี่ยเชียงรายแถลงด่วนพรุ่งนี้พบอีกรายติดโควิด ก็มันวันนี้แหละอย่าบอกว่าพรุ่งนี้เลยนะฮะหญิงวัย 26 ปีหลบหนีเข้าเมืองนะครับอันนี้เป็นอีกคนหนึ่งใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าที่หลุดมาน่ะหลุดไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับส่วนเชียงรายน่ะก็เป็นทางผ่านใช่ไหม จังหวัดเชียงรายนะครับเตรียมแถลงข่าวด่วน ข่าวด่วนพรุ่งนี้ต้องแถลงพรุ่งนี้เลยเหรอไม่แถลงวันนี้เหรอเนี่ย หลังตรวจสอบยืนยันแล้วพบอีกรายนะครับติดโควิดเป็นหญิงวัย 26 ปีหลบหนีเข้าเมืองเพื่อนของสาววัย 29 ที่ติดโควิดที่เชียงใหม่นะอันนี้คือ คนที่2นะครับคือเพื่อนสาวของคนเดิมเมื่อวานนี้ที่ข่าวออกว่าที่เชียงใหม่นะ แล้วก็ได้ตัวแล้วก็ทำการสอบถามและซักถามเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีการให้คำให้การร่วมมือนะฮะที่ไม่ค่อยจะร่วมมือเท่าไหร่นะครับกว่าจะซักถามได้นะ ถึงรู้ว่า ไปไปมามายังไงหรือไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันพรุ่งนี้ก็วันนี้สิครับนะ30 พฤษภา 63นะฮะ พฤศจิกา30 พฤศจิกานะฮะก็พรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละแสดงว่าข่าว ตรงนี้ผมจำได้ว่ามาช่วงประมาณ วันไหนเนี่ย มาเที่ยงคืนบ้างครับมาก่อนเที่ยงคืนนะฮะ โอเคแต่ผมอ่านช้าแค่นั้นเองนะรายงานช้านะก็ไม่รู้ว่าวันนี้เขาแถลงการแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะกะว่าจะ ผมว่าจะรายงานตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วล่ะนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะ จะเปิดแถลงข่าวยืนยันผลตรวจโควิด -19 หลังผลตรวจ จากมีหญิงไทยอายุ 26 ปีนะครับอาศัยอยู่ที่ อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนี่แหละนะ เพื่อนของหญิงรายแรกที่เดิน ทางข้ามมาด้วยกันนะครับมีผลเป็นบวกซึ่ง หมายถึงติดโควิด -19 เช่นกันซึ่งเพื่อนของหญิงวัย 29 ปีรายนี้ได้ตรวจพบโควิดในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนนะวันที่ 29 เนี่ยนั่นแหละนะฮะ ก็ ที่ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านมาใหม่นะฮะ ได้เรียกประชุมด่วน คณะกรรมการ ติดตามสถานการณ์ โรคติดเชื้อโควิด -19 เพื่อประเมินสถานการณ์หลังมีหญิงอายุ 29 ปีติดเชื้อโควิดหลบหนีข้ามพรมแดนแม่สายโดยมีรถปิกอัพมารับไปส่ง ก็บขส.เชียงรายนะฮะก็มารับไปที่บขส.เชียงรายขึ้นรถโดยสารเขียวไปลง จังหวัดเชียงใหม่จากนั้นได้ไปเที่ยวผับช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าทำให้เกิดความตื่นตระหนก แก่ชาวเชียงรายและเชียงใหม่นะครับ ก็เรียกว่าข้าม น่าจะหลบหนีมานะแล้วก็มีคนช่วยนะครับเพื่อจะหลุดมา ก็ได้ เรียกว่าไงจ็อบพิเศษของเขาอะนะ ทำการหลบหนีไม่มีการ อยู่พัก เพื่อดูนะฮะ ในระยะเวลาที่กำหนดนะมันก็จึงเป็นอย่างนี้แหละจะสร้างความวุ่นวายนะ ยังไงก็ยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเชียงรายจะมี มาตรการนะฮะหรือว่ามีการป้องกันอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่และใครเริ่มติดกันบ้างแล้วหรือเปล่านะครับก็ทำการสืบสวนสอบถามกันต่อไปสำหรับหญิงที่ตกค้างอยู่ที่เชียงรายนี้นะครับไม่รู้ไปห้างบิ๊กซีไปเซ็นทรัลหรือไปผับไปบาร์ที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ เตรียม นะครับ กระชับพื้นที่กันไป ขอบคุณ ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ